มาถึงที่นี่มีอะไรหรือเปล่าคะ
สวัสดีจ้ะแม่รวย ที่ฉันมาที่นี่ก็ว่าจะมาคุยเรื่องแม่เลียมนั่นแหละ
ทำไมเหรอคะคุณนาย
ฉันพูดตรงๆนะ ฉันอยากให้แม่เลียมมาเป็นลูกสาวของฉัน
เรื่องนี้ฉันขอคิดดูก่อนนะคะคุณนาย
ไว้ใจฉันนะแม่รวย หากยกเลียมให้ฉัน ฉันสัญญาจะดูแลเลียมเป็นอย่างดี
พี่เลินพี่เลิน
นี่เลียมพี่ว่านะ เราไปเดินสำรวจนาของเรากันเถอะเผื่อว่าฝั่งไอ้ขวัญมันมาเล่นสกปรกกับนาของเรา
ได้เลยจ้ะพี่
เฮ้ยเลียมดูต้นไม้ต้นนั้นสิ มีไข่มดแดงเต็มไปหมดเลย พี่ว่านะเย็นนี้เรามาทำยำไข่มดแดงกินกันเถอะ
ได้เลยฉันก็อยากจะกินเหมือนกันเปรี้ยวปากมาตั้งนานแล้วเนี่ย
งั้นเองเก็บไข่มดแดงไปแล้วกันเดี๋ยวข้าไปเตรียมของที่บ้านก่อน
โอเคได้เลยจ้ะพี่
บนต้นไม้มดตัวแดงเดินไต่ อยู่บนต้นไม้ของรังมีไข่ในรัง เอาไม้แย่ให้ไข่มันหล่น ลงทาง
โอ๊ยทำไมมันสูงจังเลยเนี่ยเก็บไม่ถึงสักที
จ๊ะเอ๋เลี่ยม
เอ้าพี่ขวัญมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
ข้าก็จะมาหาเองนะสิว่าแต่เธอจะเก็บไข่มดแดงใช่ไหมเนี่ยเก็บไม่ถึงละสิอ่ะเดี๋ยวข้าเก็บให้
นี่พี่ขวัญไม่ต้องมายุ่งเลยเดี๋ยวพ่อกับพี่เลินมาเห็นเข้าพี่ก็จะเดือดร้อนเอาหรอก
เอานะเดี๋ยวข้าช่วย
ก็บอกว่าไม่ต้องไง
ตัวก็เตี้ยแค่เนี้ยยังทำกวดเก่งอีก
อะไรกันสมัยเด็กๆอ่ะฉันยังตัวสูงกว่าพี่เลย
นี่เองไม่รู้เหรอว่าในเพศหญิงอ่ะเมื่อถึงอายุ สิบสองถึงสิบห้า ปีจะเริ่มมีประจำเดือนทำให้ร่างกายเจริญเติบโต ในขณะที่ผู้ชายจะสูงต่อเนื่องจนกระทั่งอายุประมาณ ยี่สิบ ปีผู้ชายก็จะได้รับโกรทฮอร์โมนในเวลาที่เหมาะสมเพราะอย่างนี้แหละผู้ชายอย่างข้าไปสูงกว่าผู้หญิงเอง
พูดอะไรของพี่เนี่ยไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยพี่จะไปไหนก็ไปสักทีเถอะฉันจะเก็บไข่มดแดงละ
โธ่เลียมากทำไมเองชอบไล่ข้าอย่างเงี้ย
It
อีเลียม นี่เองทำอะไรของเอง เองกล้าดียังไง มานั่งพ่อรักกับไอ้ขวัญฮะ
พี่เลิน นี่พี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็มาทันได้เห็นเองกับไอ้ขวัญบอกรักกันไงนี่เองกล้าทรยศพ่อกันเหรอ
ไอ้เลินเอ็งอย่าทำอะไรเลียมนะ ข้ากับเลียมเรารักกันด้วยความรู้สึกใจจริงๆ
ทุยรักกันอย่างนั้นเหรอข้าไม่มีวันให้น้องสาวข้าไปแล้วคนอย่างเองหรอกไอ้ขวัญไป อีเลียมกลับบ้าน
ไอ้เลินเอ็งทำอะไรเลียมนะเลียม
นี่มันอะไรกันในเลิน
ก็ไอเลียมนะสิพ่อมันไม่รักดีมันไปนั่งพ่อรักไอ้ขวัญที่ฝั่งโน้น
ว่าไงนะนี่เองไปยุ่งกับลูกชายของไอ้ผู้ใหญ่เขียนนะเองจะลองดีข้าใช่ไหม
ใจเย็นนะพี่
ใจเย็นได้ไงล่ะแม่อีเลียมมันไปยุ่งกับศัตรูของพ่อนะ
พ่อจ๋าแม่จ๋า ฉันกับพี่ขวัญอะ เรารักกันจริงๆนะจ๊ะ พ่อกับแม่ อย่าพาเราสองคนจากกันเลยนะ
ข้าไม่มีทางให้เองไปรักไอ้ขวัญหรอกข้าจะเตือนเองเป็นครั้งสุดท้ายห้ามเองไปเกี่ยวข้องกับคนบ้านนั้นอีกถ้าเองยังขัดคำสั่งข้าข้าจะส่งเองไปอยู่คุณนายทองคำ
ทำไมพ่อกับแม่ต้องขัดขวางความรักระหว่างเรากับพี่ขวัญด้วยนะ พ่อไม่รู้ว่าป่านนี้พี่ขวัญจะเป็นอย่างไรบ้างคิดถึงพี่ขวัญจะแย่อยู่แล้ว
เลียมจ๋าเลียมจ๋า เลียมนี่พี่เองจ้า
อ้าวพี่ขวัญพี่มาได้ยังไงเดี๋ยวพ่อมาเห็นหรอก
พี่อะคิดถึงเลียมใจจะขาดแล้ว
ฮะ อะไรนะพี่ขวัญฉันไม่ได้ยินเลย เราน่าจะมีโทรศัพท์โทรหากันเนอะจะได้ได้ยินกันมากกว่านี้
ไม่เป็นไรหรอกพี่ยังมีนี่ อ่ะไป
นี่มันคืออะไรอ่ะพี่ขวัญ
เครื่องส่งความคิดถึงของพี่เองจ้ะ
บ้านะ
พี่ล้อเล่นจ้ะที่จริงอ่ะไอ้นี่มันคือโทรศัพท์แก้วไงล่ะ <laughs> ฮันแน่งงละสิที่จริงแล้วอ่ะมันทำหน้าที่เหมือนกับโทรศัพท์ทั่วไปนั่นแหละไว้สำหรับให้เราสามารถคุยกันได้ในระยะทางที่ไม่ไกลมาก
ยังไงหรอพี่
ก็ เมื่อพี่เปล่งเสียงเข้าไปในโทรศัพท์เนี้ยเสียงจะเดินผ่านตัวกลางซึ่งก็คืออากาศส่งการสั่นสะเทือนไปยังเส้นด้าย แล้วเดินทางไปยังปลายกระบอกอีกด้านหนึ่งทำให้เรียมอ่ะได้ยินเสียงของพี่ไงล่ะ ไม่เชื่อเรียมก็ลองแนบหูดูสิ
ไหนอะพี่ขวัญไม่เห็นได้ยินอะไรเลย
อีกด้านสิเรียม
ไหนอะพี่ขวัญ
ไม่ใช่ไม่ใช่อีกด้านหนึ่ง
ไหนอะพี่ขวัญ
โอ้ยกลับเลยโว้ย
แหม พี่ขวัญก็เรียมอะล้อเล่นนิดเดียวเองพี่ขวัญได้ยินเรียมไหมจ๊ะ
ได้ยินสิจ้าเรียมพี่ว่าเราคุยกันอย่างเนี้ยยังไม่ค่อยหายคิดถึงเลยลงมาหาพี่หน่อยได้ไหมมามะเราไปอยู่ด้วยกันเถอะ
ได้สิพี่รอฉันก่อนนะ
เรียมหยุด
ว่า พี่ขวัญก็ เล่นอะไรเนี่ยเขินนะ
เรียมดูสิคืนนี้ดาวสวยเนอะ
พี่ขวัญรู้ไหม พ่อสั่งไม่ให้เรียนมายุ่งกับพี่ขวัญอีก
ไม่เป็นไรนะเรียม พี่จะทำทุกอย่างเพื่อความรักของเรา และจะทำให้พ่อเรียมอะยอมรับพี่ให้ได้
โธ่พี่ขวัญของเรียมขอบคุณนะจ๊ะพี่ขวัญที่ทำเพื่อเรียมขนาดนี้
เพื่อเรียมมากกว่านี้พี่ก็ยอม
เรียมก็ยอมพี่ทุกอย่างเหมือนกันแหละจ้ะ
เรียมตื่นได้แล้วเช้าแล้วพี่มี